สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ ตัวนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ รถ 7 ที่นั่งนะครับ ใครสนใจเอาไว้ใช้งานนะครับ ราคา 209,000 บาทนะครับ คันนี้ก็คือ Mitsubishi Space Wagon นะครับ รถปี 2005 เครื่อง 2.4 ออโต้นะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลย ขับอย่างเดียว ลองดูก่อนนะครับ เผื่อถูกใจนะครับ ดูรถได้แถวจตุจักรนะครับ สภาพพร้อมใช้งานครับ เดิมบางจากโรงงาน ไม่มีชนหนักแต่อย่างใดนะครับ ไปตรวจสอบทดลองขับได้เลยนะครับ ถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานในราคาแบบไม่แพงมากนะครับ ช่วงล่างนิ่มนุ่มก็ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ ลองชมดูก่อนว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบหรือสนใจจริงๆ ไปทดลองขับครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่หารถอเนกประสงค์รถครอบครัวนะครับ Space Wagon ก็เป็นรถยอดนิยมในระดับหนึ่งเลยนะครับ ลองหาข้อมูลได้ในแฟนเพจนะครับ Space Wagon Club Thailand นะครับ ก็มีคนที่เขาใช้งานจริงครับ แบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวการซ่อมบำรุง ความคุ้มค่า อันนี้ต้องเช็คดูนะครับว่าเราใช้งานบ่อยหรือเปล่า หรือว่าเอาไปใช้งานได้แบบไหนได้บ้างนะครับ ในครอบครัวเราไปกันเดินทาง 3-4 คน 5 คนนี่เดินทางสบายครับ ช่วงล่างไว้ใจได้ ตัวรถก็ใหญ่นะครับ แล้วที่สำคัญมีแอร์ 3 แถวนะครับข้างหลัง ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ถ้าสนใจจริงโทรไปเจรจาสอบถามกันดูนะครับ ครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าสนใจจริงไปทดลองขับได้เลยนะครับ ปี 2005 Space Wagon 209,000 บาทครับผม